เรามาดูกฎของซิมสัน1/3กันนะครับ เริ่มต้นจากการมีข้อมูลทั้งหมด 3 จุดแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น xi yi xi บวก1 yi บวก1 xi บวก2 yi บวก2นะครับ โดยในที่นี้เนี่ยเราบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยนะครับระยะบนแกน x ห่างกัน h ตรงนี้จะเห็นว่ามันมี 3 จุดนะครับ โดยที่ xi บวก1ลบ xi และ xi บวก2ลบ xi บวก1เท่ากับ h ทั้งคู่นะครับในกรณีนี้เนี่ยหมายความว่าเรากำลังใช้พหุนามอันดับ2นะครับก็คือเราจะประมาณฟังก์ชัน ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้เนี่ยนะครับด้วยพหุนามของลากรานจ์อันดับ2นะครับก็เขียนไปนะครับตามสภาพก็จะกลายเป็นอะไรครับ L0x คูณกับ fxi บวก L1x คูณกับ fxi บวก1บวก L2x คูณ fxi บวก2แล้วเราก็เขียนรายละเอียดของพหุนามออกมานะครับก็จะยาวหน่อยนะครับอันนี้เราไม่พูดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเรากำลังลากเส้นเชื่อม 3 จุดนี้ด้วยพหุนามกำลัง2นะครับก็จะกลายเป็นเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นการหาปริพันธ์ของ fx จาก xi ถึง xi บวก2นะครับก็จะประมาณค่าได้ด้วยการอินทิเกรตของพหุนามอันดับ2หมายความว่าเรากำลังหาพื้นที่ใต้กราฟของพหุนามอันดับ2ตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ระบายสีแบบนี้นะครับทีนี้การนำพหุนามของลากรานจ์มาหาปริพันธ์เนี่ยนะครับเพื่อที่จะหาค่าน้ำหนักเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนตัวแปรนิดนึงนะครับก็จะใช้วิธีการเดิมนะครับก็คือเปลี่ยนตัวแปรเนี่ยเป็นไซนะครับโดยที่นิยามไซเนี่ยว่า x ลบ xi ส่วน h เป็นตัวไซนะครับแล้วก็ d ไซก็คือ1ส่วน h dx หมายความว่าไงหมายความว่าถ้า x เท่ากับ xi ไซจะเป็น0 x เท่ากับ xi บวก1ไซก็จะเป็น 1 และ x เท่ากับ xi บวก2ไซก็จะเป็น2นะครับทำให้เราอินทิเกรตได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยอินทิเกรตของ L0 นะครับพอเปลี่ยนตัวแปรแล้วเนี่ยก็จะดูว่ามันอินทิเกรตได้ง่ายขึ้นแต่ว่าย้ำนิดนึงตรงนี้อินทิเกรตจาก0ถึง2นะครับเพราะว่าตอนนี้เรากิน2ช่องนะครับเรากินทีละ2ช่องพออินทิเกรตออกมาตรงนี้ได้อะไรครับก็ได้ h ส่วน3ถัดมาเราเอา L1 มาอินทิเกรตนะครับพอเอา L1 มาอินทิเกรตก็เปลี่ยนตัวแปรก็จะเห็นว่ามันอยู่ในรูปแบบที่ง่ายขึ้นตัว h เนี่ยเดี๋ยวก็ตัดกันหมดนะครับแล้วเราก็อินทิเกรตไอตัวไซอย่างเดียวนะครับอินทิเกรตจาก0ถึง2ตรงนี้ได้อะไรครับได้ 4h ส่วน3พอเอา L2 มาอินทิเกรตก็เช่นเดิมนะครับก็จัดรูปตัวแปรนะครับซึ่งวิธีการจัดเนี่ยก็จะใช้บวกเข้าลบออกนะครับซึ่งผมไม่ได้แสดงรายละเอียดเอาไว้นะครับถ้าอยากจะรู้รายละเอียดต้องกลับไปทวนตรงกฎสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับในกรณีสุดท้าย L2 ก็จะได้เป็นอะไรครับ h ส่วน3แล้วเราก็นำ3ค่านี้เข้าไปแทนค่าก็จะได้อะไรครับการอินทิเกรตของ fx จาก x1 ถึง x2 นะครับเทียบกับ x เนี่ยนะครับก็จะได้เป็นอะไรครับ h ส่วน3นะครับแล้วข้างในตรงนี้ก็กลายเป็น fxi บวก4คูณ fxi บวก1บวก fxi บวก2นะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย1ส่วน3ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นชื่อของกฎมันเนี่ยนะครับก็กฎซิมสัน1ส่วน3นะครับดังนั้นเราก็จะใช้สูตรนี้ในการประมาณค่าปริพันธ์ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่มีข้อแม้ว่าเราจะต้องใช้ข้อมูลเนี่ยทีละ3จุดหรือใช้ทีละ2ช่องนะครับ เรามาดูค่าคลาดเคลื่อนเฉพาะที่ของกฎซิมสัน1ส่วน3กันนะครับ เริ่มต้นก็เขียนอนุกรมเทเลอร์ที่กระจายรอบจุด xi ออกมาก่อนนะครับ ก็ใช้มุกเดิมนะครับ เหมือนกับกฎสี่เหลี่ยมคางหมูทุกประการนะครับ แล้วก็ integrate แต่ว่าครั้งนี้ integrate จาก xi ถึง xi บวก2นะครับ ตรงนี้ก็จะมี x ติดมาตัวหนึ่งนะครับ พอแทนค่าก็จะเป็น xi บวก2ลบ xi ส่วนพจน์ที่เหลือเนี่ยให้ integrate x ลบ xi ไปเลยนะครับ มันก็จะกลายเป็น x ลบ xi ยกกำลัง2ส่วน2 fac x ลบ xi ยกกำลัง3ส่วน3 fac พอแทนค่าเข้าไปแล้วมันก็จะเหลือเป็น xi บวก2ลบ xi เป็น factor อยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็แทน xi บวก2ลบ xi ด้วย 2h นะครับ ก็จะได้ผลออกมาดังนี้นะครับ ส่วนพวก factorial ก็คำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอะไรเนี่ย เป็น3 fac เป็น 6 4 fac เป็น 24 นะครับ 5 fac เป็น 120แล้วเราก็หาค่าคลาดเคลื่อนเฉพาะที่ได้โดยการนำผลลัพธ์จากการ integrate เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือของอนุกรมเทเลอร์เนี่ยนะครับ ลบกับผลลัพธ์ที่ได้จากกฎของซิมสัน1ส่วน3นะครับ ก็เอาค่าเข้ามาแทนนะครับ ตัวสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสัมประสิทธิ์นะครับที่ได้มาจากการ integrate อนุกรมเทเลอร์ตรงๆ ส่วนสัมประสิทธิ์สีน้ำเงินตรงนี้ก็ได้มาจากกฎของซิมสัน1ส่วน3นะครับ แล้วเราก็แทนอนุกรมเทเลอร์เข้าไปที่ 2 พจน์นี้นะครับ ก็ได้ออกมาเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีท้ายขบวนทั้งคู่เลยครับ มีท้ายขบวนแต่ว่าเขียนจุดๆๆเอาไว้ แล้วเราก็รวบรวมสัมประสิทธิ์สีน้ำเงินให้มันสั้นลงนะครับ ก็จะเหลือตามนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันหักลบหักลบหักลบกันได้หมดเลยนะครับ พอหักลบกันแล้วเป็นไงครับ ก็จะเหลืออะไรครับ ลบ h กำลัง5ส่วน90 คูณกับอนุพันธ์อันดับที่ 4 ของ f ที่จุด xi และยังมีท้ายขบวนอีก ตรงนี้ไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับเขาเขียนเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็จุดๆๆๆไปก็คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งสัมประสิทธิ์อาจจะเป็นตัวเลขติดลบก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ทฤษฎีบทของเทเลอร์นะครับ ก็คือเปลี่ยนไอตัวอนุพันธ์อันดับที่ 4 ที่จุด xi เนี่ยเป็นที่ psi นะครับ โดยที่ psi เนี่ยอยู่ในช่วง xi ถึง xi บวก2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าคลาดเคลื่อนเฉพาะที่ของกฎซิมสัน1ส่วน3นะครับ เรามาดูค่าคลาดเคลื่อนโดยรวมของกฎซิมสัน1ส่วน3กันต่อเลยนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะหาปริพันธ์ของ fx จาก a ถึง b นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้ข้อมูลอยู่ 3 จุดนะครับ 3 จุดนี้นะครับ การ integrate จาก a ถึง b เนี่ยก็จะได้เป็นพื้นที่ที่ระบายสีตรงนี้ ถ้าเราใช้กฎของซิมสัน1ส่วน3นั่นหมายความว่าเราจะได้พื้นที่ตรงนี้แทนนะครับ ที่จะล้อมรอบด้วยเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ x เท่ากับ a x เท่ากับ b แล้วก็แกน x แบบนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างแตกต่างจากความเป็นจริงนะครับ ก็มาถึงแนวความคิดเดิมนะครับ ก็คือว่า เอ๊ะ ถ้าเราเพิ่มจุดจะดีขึ้นไหม ก็ย่อมดีขึ้นนะครับ ก็คือเราก็เพิ่มจุดนะครับ ก็คือเพิ่มเป็น 7 จุด ก็จะทำให้เกิดจำนวนช่วงย่อยๆ ขึ้นมาทั้งหมด 6 ช่วงนะครับ นั่นหมายความว่า เราสามารถใช้กฎของซิมสัน1ส่วน3เนี่ยได้ 3 ครั้งนะครับ เพราะว่าแต่ละครั้งจะต้องหยิบ 2 ช่วงมาใช้ในการคำนวณนะครับเนี่ยแต่ละครั้งหยิบ 2 ช่วง เพราะฉะนั้นจะใช้ได้ 3 ครั้ง หรือเราจะต้องแบ่งช่วงให้มันเป็นจำนวนคู่นะครับ แล้วเราก็ดำเนินการหาปริพันธ์นะครับ เราก็ integrate แยกเป็นส่วนย่อยๆ แบบนี้นะครับ ก็คือ integrate จาก x 0ถึง x 2จาก x 2ถึง x 4ไล่ไปเรื่อยๆ โดยที่เราเปลี่ยน a เนี่ยเป็น x 0แล้วก็เปลี่ยน b เป็น xn นะครับ ในที่นี้ n เป็น 6 แล้วก็ความกว้างของแต่ละช่วงย่อยๆเนี่ยนะครับ ก็คือ b ลบ a ส่วน n นะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ x 1ลบ x 0 x 2ลบ x 1ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จะมีค่าเท่ากับ h แล้วเราก็นำค่าคลาดเคลื่อนเฉพาะที่ของการคำนวณแต่ละครั้งมารวมกันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับลบ h กำลัง5ส่วน90นะครับ ก็คูณไปตอนนี้ก็มีไซ1ไซ2ก็ของใครของมันนะครับ อย่าลืมว่าในครั้งนี้เนี่ยไซจะอยู่ในช่วง x 0ถึง x 2 x 2ถึง x 4ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะมีจำนวนช่วงทั้งหมด n ส่วน 2 ช่วงเท่านั้นนะครับ เพราะว่า n ช่วงทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าเราหยิบทีละ2นะครับ ดังนั้นจะต้องทำแค่ n ส่วน 2 ครั้งเท่านั้น ทีนี้เราก็รวมค่าคลาดเคลื่อนเฉพาะที่ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น n ส่วน 2 คูณ h กำลัง5ส่วน 90 ในขณะที่อนุพันธ์อันดับที่ 4 ที่จุดไซต่างๆเนี่ยเราหาไซแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วง x 0ถึง xn เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของทั้งหมดนะครับ เอามาคูณแล้วให้มันได้ค่าเท่ากัน ซึ่งจะต้องหาได้นะครับ แล้วเราก็เอาค่า n เนี่ยซึ่งเกิดจากการจัดรูปตรงนี้เข้ามาแทนค่านะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น b ลบ a ส่วน h แล้ว2เนี่ยผมย้ายมาอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยว h ตัดกันตัวหนึ่งนะครับ ออกมาก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ แล้วก็ b ลบ a คูณ h กำลัง4ส่วน 180 คูณกับอนุพันธ์อันดับที่ 4 ของ f ที่ไซนะครับ โดยที่ไซอยู่ในช่วง x 0ถึง xn นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าคลาดเคลื่อนโดยรวมของกฎของซิมสัน1ส่วน3นะครับ